สวัสดีครับอ่าวันนี้พบกับผมนะครับโกโก้มิวสิคนะครับ อ่าผมมีไมค์ลอยราคาแบบ ประหยัดนะครับ และคุณภาพก็แบบว่าเสียงเหมือนตัวใหญ่เลยนะครับ แต่เราก็ต้องยอมรับว่า ราคา มันได้เสียงเหมือนตัวใหญ่ แต่ก็ต้องยอมเรื่องสัญญาณ มันสู้ตัวใหญ่ไม่ได้นะครับ สัญญาณมันจะไม่ไกลนะครับ เพราะเครื่องรับสัญญาณมันอันแค่นี้เองครับนี่ แต่คุณภาพไมค์นะครับ ไมค์ A กับไมค์ B ค่อนข้าง หรือเหมือนเลยก็ได้ครับ มีน้ำหนักเหมือนตัวใหญ่เลยนะครับ เนี่ย อ่า เราก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าราคานี้สัญญาณมันได้ประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่คิดอะไรมากนะ ก็ มันใช้งานคาราโอเกะได้นะ แล้วก็เอาไปใช้งานกับแบบ อ่าพวกง่ายๆคนเมาอ่ะกลัวไมค์เราพังเนี่ยเราก็รีบเอาไมค์ที่เราแพงมาเปลี่ยนชุดเอาตัวนี้ไปเสียบปุ๊บแล้วก็ให้เขาร้องไปทิ้งไมค์ไปเลยอย่างนั้นน่ะก็ว่าน่าจะดีกว่านะที่เอาไมค์แพงๆไปให้ มันก็เหมาะกับการเป็นไมค์สำรองได้นะ แต่เสียงก็ไม่แพ้ไมค์ตัวใหญ่นะครับ เพราะว่ามันตัวเดียวกันเลยนะครับ ไว้อะไรข้างในนะครับ ที่ผมได้ลองมาแล้วนะครับ แค่เครื่องสัญญาณรับสัญญาณอ่ะมันเล็กนะครับอ่าผมได้ลองเทียบกับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ดูนะ เมื่อกี้ผมได้ลองเทียบกับตัวนี้มาแล้วนะครับ นี่ตัวใหญ่นี่เลยนะครับ นี่ กล้องมันเข้าไปถึงนะครับ อ่า เป็นตัวนี้เลยนะครับ ที่ผมได้ไปเทียบมากับตัวใหญ่นะครับ เป็นกล่องใหญ่นะครับ สรุปว่ามันเสียงดีเข้ากับตัวใหญ่เลยนะครับ แต่ว่า ก็ต้องยอมรับเรื่องสัญญาณนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นไมค์ A อันนี้จะเป็นไมค์ B นะครับ ย้ายขึ้นได้นะครับ ผมก็ยังงงอยู่กล้องผมโฟกัสไม่เข้าเลย อันนี้จะเป็นถ่านนะครับ แถมสองก้อนนะครับ อ่า นี่นะครับถ่านที่มันแถมมา ชุดละพันกับเก้าสิบบาทนะครับ อ่า ไม่ได้แพงนะครับ พันแล้วก็เก้าสิบบาทเนี่ยครับ ผ่าน ไอ้นี่มาแล้ว นี่ เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ไอ้กสชอะไรเนี่ยแหละ กสทชนะครับ ผ่านการตรวจสอบนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่คิดอะไรมากมันก็ใช้งานได้จริงนะครับ อีกอย่างก็เอาเป็นไมค์สำรองได้ด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ราคานี้รวมส่งนะครับพันกับเก้าสิบบาทเองนะครับ รวมส่งครับผมโปรพัทแปดแปดแปด สวัสดีครับ